สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับทักษะความเป็นผู้นำนะครับ ส่วนคนที่ผมเลือกมานะครับ เป็นจัสตินทรูโดนะครับ นายกรัฐมนตรีของประเทศแคนาดานะครับสำหรับประวัติของเขานะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของแคนาดา วิสัยทัศน์ของจัสตินเกี่ยวกับแคนาดาก็คือนะครับ ประเทศที่ทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงและเท่าเทียมกัน ประสบการณ์ของเขาในฐานะคุณครู คุณพ่อ ผู้นำ และผู้สนับสนุนเยาวชนนะครับ ได้หล่อหลอมความทุ่มเทของเขาที่มีต่อชาวแคนาดา และความมุ่งมั่นของเขาที่จะทำให้แคนาดา เป็นสถานที่ที่ทุกคนมีโอกาสที่จำเป็นในการเติบโตครับ ทักษะด้านความเป็นผู้นำนะครับสำหรับจัสตินทรูโด เป็นผู้นำที่มีทักษะด้านคนโดดเด่นในเรื่องการสร้างความหลากหลาย การสื่อสาร การสร้างแรงบันดาลใจ และการให้ความสำคัญกับประชาชนทุกกลุ่มครับ แม้จะมีข้อวิจารณ์ในบางด้าน แต่เขายังคงเป็นตัวอย่างของผู้นำที่ใส่ใจคนเป็นศูนย์กลางของการบริหารนะครับ จัสตินทรูโดนะครับ ให้ความสำคัญกับความหลากหลายและความเท่าเทียม โดยเฉพาะการสร้างทีมงานในคณะรัฐมนตรี ที่เป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มนะครับ เช่น คณะรัฐมนตรีชุดแรกในปี สองพันสิบห้า มีจำนวนผู้หญิงเท่ากับผู้ชาย ซึ่งสะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับความเสมอภาคในทางเพศครับ
ทักษะด้านการบริหาร ความคิดด้านการบริหารของจัสติน ทรูโดแสดงออกถึงวิสัยทัศน์ ความยืดหยุ่น และความสามารถในการประยุกต์ความคิดสร้างสรรค์กับการแก้ปัญหา แม้จะมีข้อท้าทาย แต่เขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงบทบาทผู้นำที่เน้นความคิดเชิงมนุษยธรรม และเปลี่ยนแปลงในระยะยาวเพื่อสังคมที่ดีขึ้น เช่น การแก้ปัญหาด้วยความคิดแบบเปิดกว้าง เช่น การปรับปรุงนโยบายต่างๆ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์เล็กน้อย ทักษะด้านเทคนิคงาน จัสติน ทรูโดมีความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการบริหารประเทศ แม้ว่าเขาจะไม่ได้มีพื้นฐานด้านเทคนิคโดยตรง แต่เขาเข้าใจความสำคัญของเทคโนโลยีในโลกปัจจุบัน และสามารถนำทีมที่มีความเชี่ยวชาญมาผลักดันโครงการสำคัญเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้กับแคนาดา ทรูโดให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีในระบบการศึกษา โดยเฉพาะในช่วงที่การเรียนการสอนเข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ สนับสนุนการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลในโรงเรียน จัดสรรเงินทุนเพื่อการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในพื้นที่ห่างไกลเพื่อให้เด็กทุกคนมีสิทธิเข้าถึงศึกษาเล็กน้อย